ๆ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ไปเรื่อยๆนะคะ สบายๆ กลับมาย่ำเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ เตรียมท่าต่อไปนะคะ เรายืนเท้าเอวนะคะ เราจะเอาปลายเท้าด้านขวาแตะด้านข้าง แล้วก็สลับกับปลายเท้าซ้ายแตะด้านข้าง อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ พร้อม 3 4 ค่ะ
Ready, go!
ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ เกร็งหน้าท้องเล็กน้อย เตรียมตัวเดินย่ำเท้านะคะ เตรียมตัวท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืนกางเท้ากว้างระดับหัวไหล่เหมือนเดิมนะคะ กางแขนออกไปด้านข้าง เหยียดศอกตรงนะคะ แล้วก็หมุนข้อไหล่ไปทางด้านหน้าค่ะ หมุนข้อไหล่ไปทางด้านหน้า ใช่ค่ะ อย่างนี้นะคะ โอเค
Ready, go!
ถ้าเกิดใครไม่ไหวนะคะ ก็สามารถพักได้นะคะ แล้วก็กลับมาหมุนใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ สบายๆ เตรียมตัวเดินย่ำเท้านะคะ 3 4 ท่าต่อไปเราจะทำเหมือนเมื่อกี้เพียงแต่ว่าสลับไปทางด้านหลังนะคะ ยืนกลางขานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะหมุนไปทางด้านหลังนะคะ
Ready, go!
3 4 หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ เรายืนกางขาเราสามารถเกร็งหน้าท้องแล้วก็ย่อเข่าเล็กน้อยได้ค่ะ เตรียมตัวเดินย่ำเท้านะคะ 3 4 ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืนกางขาประมาณระดับนี้นะคะ กางแขนออกไปทางด้านข้าง แล้วเราจะใช้มือขวานะคะ แตะข้อเท้าซ้าย แล้วก็ใช้มือซ้ายแตะข้อเท้าขวา สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ไม่สามารถทรงตัวแบบนี้ได้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องยกเท้าขึ้นนะคะ แตะข้อเข่าแค่นี้ก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมตัวค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4
ให้เราเป็นผู้สูงอายุ
ถ้าเกิดใครทำไม่ได้จะช้ากว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าทรงตัวได้ไม่ดีนะคะ ก็คือเราใช้มือแตะเข่าแค่นั้นค่ะ ไม่ต้องยกข้อเท้าขึ้นมา
5 วิ 5 วิ 3 วิ
โอเคค่ะ เดินย่ำเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ
บิดตัว
ท่าต่อไปนะคะ ยืนเท้าเอวนะคะ แล้วเราจะใช้เท้านะคะ แตะไปทางด้านหลัง สลับกันนะคะ สองข้าง อย่างนี้นะคะ พร้อมนะคะ 3 4 ไปค่ะ
Ready? Go!
1 2 1 2 ค่ะ ถ้าเกิดสามารถย่อเข่าได้หน่อยๆ ก็จะดีค่ะ เกร็งหน้าท้องเล็กน้อยนะคะเตรียมตัวเดินย่ำเท้านะคะ 3 4 ท่าต่อไปนะคะเราจะ กางข้อศอกขึ้นเป็น 90 องศาแบบนี้นะคะสองข้างนะคะพร้อมกับการที่เราจะ แตะเท้าซ้ายขวาสลับกันอย่างนี้นะคะปุ๊บเอาข้อศอกแตะกันกางออกข้อศอกแตะกันกางออก ศอกแตะกันกางออก ได้นะคะเริ่มข้างขวาก่อนนะคะ
Ready?
ไปค่ะ
Go!
กางออก ข้อศอกแตะกางออก
ข้อศอกแตะกัน
หายใจเข้าหายใจออกเข้าออกเข้า ออก อีกนิดนึงนะคะ ย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไปนะคะเราจะยืนกางขากว้างระดับหัวไหล่นะคะแล้วก็เราจะทำการชก ไปทางด้านข้างบิดลำตัวนะคะเราชกไปทางด้านข้างสลับกันซ้ายขวาสังเกตส้นเท้าด้านหลังเราจะเปิดออกนะคะ ปิด เกร็งหน้าท้องแล้วก็ ย่อเข่าเล็กน้อยนะคะ พร้อมนะคะ ไปค่ะ
Ready? Go!
1 2 1 2เปิดส้นเท้าหลังเล็กน้อยนะคะบิดลำตัวนะคะ แขนเหยียดตรง อีกนิดนึงค่ะ กลับมาย่ำเท้าค่ะ ท่านี้เป็นเหมือนท่าพักนะคะให้เราหายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ ท่าต่อไปนะคะเราจะกำมือขึ้นมาวางไว้ระดับอกนะคะแล้วก็ยกเข่า สลับกันนะคะซ้ายขวาได้นะคะ พร้อมนะคะ ยกขาซ้ายก่อนแล้วกันนะคะ ไปค่ะ
Ready? Go!
1 2 1 อย่ากั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆค่ะ เตรียมตัวกลับมาย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เรายืนกางเท้าประมาณระดับหัวไหล่ จะคล้ายๆท่าชกซ้ายขวา เพียงแต่ว่าเราจะชกขึ้นเฉียง 45 องศา สลับกันไปนะคะ บิดลำตัว เปิดส้นเท้าหลังเล็กน้อย ได้นะคะ ไปค่ะ
Go!
1 2 1 2 อีกนิดนึงค่ะ เตรียมตัวกลับมาย่ำเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะเริ่มจากการยกขาไปช้าๆก่อนนะคะปึ๊บสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับการที่เรายกแขนขึ้น ล็อกท่อนแขนด้านบนไว้นะคะ แล้วก็มือนะคะ ยกชิดประมาณหน้าอกคุณตู้เก่งมากค่ะทำได้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากยกขาขวาก่อนนะคะ โอเค เริ่มค่ะ
Ready?
1
Go!
2 3 4 1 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 2 3 4อีกนิดนึงค่ะ เตรียมตัวกลับมาย่ำเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจ